แนะนำข้าวคลุกกะปิร้านอร่อยอยู่ที่ตลาดพระประแดงค่ะ อยู่ด้านหน้าเซเว่นนะคะ ราคาเริ่มต้นกล่องละ ห้าสิบ บาทค่ะ เปิดขายทุกวันยกเว้นวันพุธค่ะ ที่ร้านมีรับคนละครึ่งด้วยค่ะ
จ้าแป๊บนึงค่ะ เผ็ดน้อยนึ่งย่างสองเส้นนะ
ร้านนี้ข้าวคลุกกะปิอร่อยค่ะ กินแล้วแนะนำเลยค่ะ